ฮือฮาคบนางเอกดังไปกว่าครึ่งวงการ เปิดอาณาจักรหมื่นล้าน กึ้งเฉลิมชัย ทำอะไรรวยติดอันดับสามของไทย ล่าสุดกึ้งเฉลิมชัยได้เผยให้เห็นภาพอาหารเช้า เป็นข้าวผัดกระเพราไข่เจียวข้างทาง พร้อมกับกาแฟใส่แก้วเย็นเจี๊ยบ ซึ่งดูๆแล้วรู้เลยว่าเป็นร้านริมทาง ส่วนอาหารที่กินมื้อนั้นไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอน คนยิ่งรวยยิ่งรู้จักคุณค่าของเงิน คงไม่ใช่คำพูดที่ผิดไป เพราะขนาดคุณกึ้งเฉลิมชัย ทายาทเนสกาแฟที่มีธุรกิจหมุนเวียนนับหมื่นล้าน ก็ยังใช้ชีวิตแบบติดดิน สำหรับหนุ่มกึ้งเฉลิมชัย หลายคนอาจสงสัย ทำไมเขาถึงไว้ผมยาวจนต้องมัด กลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัว กึ้งเปิดเผยว่า คุณแม่บังคับให้ตัดนะครับ แต่พอเราอายุมากขึ้น โอกาสจะได้ไว้ผมยาว มันก็เริ่มน้อยลง เลยคิดว่าลองไว้ไปก่อนดีกว่า ตั้งใจไว้ยาวเลย พอมาช่วงโควิด ไม่มีโอกาสได้ตัด ก็เอาให้สุดๆไปเลย แล้วมาเจอหลานสาว เรียกผมว่าตีโต้ ตามภาษาฟิลิปปินส์ หลานบอกผมว่าตีโต้ ตัดผมเถอะ ผมเลยเอารูปตอนผมสั้นให้เขาดู เขาบอกว่าไม่ต้องตัดละ หลานสาวผมสิบสองขวบ เขาบอกว่าอยู่หน้าตา look ordinary มากๆเลย ไม่มี character เลย ซึ่งตอนนี้ก็มีหลานสาวมาอยู่ข้างผมคนหนึ่งละ ก็เลยมีโอกาสได้ไว้ผมยาวต่อไปเรื่อยๆ และนี่ก็เป็นคำตอบของหนุ่มกึ้งค่ะ